เหรียญห้าบาท ครุฑตรงปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า เราต้องหาให้เจอปีที่มันเป็น สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยดูจาก ช่อง ที่เขาปั๊มไว้ข้างล่าง เราจะเห็นคำว่า สองห้า ซึ่งเป็นเหรียญที่หายาก พยายามหาเจอนะครับ ส่วนมากจะมีปี สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด และ สองเก้า ปี สองห้า นี้จะตรงกับ มีเลข สองห้า ตรงกับปี สองห้าสองห้า